นำท่านผู้ชมมาพบกับฟ้าชายเทพกร พระโอรสจากมหานครไซบุรีที่มาเรียนวิชาอยู่ในสำนัก ของท่านอาจารย์โกนธัญญะ ตลอดเวลาสองปีพระองค์ได้มีความรักกับบุตรบาสานุศิษย์ของท่านอาจารย์ จนกระทั่งบัดนี้ พระองค์ได้มีพยานรักผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง ทุกคนรู้จักเด็กผู้นี้ในนามของหนูดวงเดือน เช้าวันนี้พระองค์ได้ทราบข่าวจากมหานคร ไซบุรี ซึ่งประกาศให้พระองค์นิวัตไปสู่มหานครโดยด่วน พระองค์จึงได้รับสั่งนายหนูนุ้ยนายเท่งผู้ติดตามพระองค์ พร้อมด้วยบุษบาพระชายาของพระองค์ อุ้มหนูน้อยดวงเดือนขึ้นมาพบท่านอาจารย์ตรงนี้ แล้วเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ต่อไปท่านผู้ชมหาความเข้าใจนิยายของคณะต่อมานะครับ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์หน่วยนะจุดจะประเสริฐแต่เกิดกันไม่ได้ ว่าจะตกอยู่ควายเนย เกิดมาแล้วจ้างดีไว้ตั้งกายใจแต่ปะไตจะรู้แค่ หน่วยหน้าว่าเป็นการ แจกปบนี้ไปปบหน้าจะมีทุกข์ไม่มีทุกข์เมื่อเกิดมา ในวงวัฏฏะสงสาร การคิดชั่วคนรู้กันว่าเป็นปานโจจันดานว่ามกมุน คุณไว้ใจก็จัดจังเว อมตะ หน่วยหน้าวาจาจิต สัจจังเวกมตาวาจาจิตกำพระกิจซ่อนไว้ ในนามีไปนะ ทุกขีสังมัตวาจาใจจารึกในดวงจิต ไปจนชั่วนิจนิรันดร์ เออกว่าใจเทปกร ตลอดเวลาช่องปีที่เธอมาเรียนวิชาอยู่ที่นี้ สังเกตแล้วว่าเธอนี่เป็นคนที่มีความขยัน และมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม สามารถที่จะรับวิชาที่พ่อสอนให้ไปได้โดยดีที่สุดเลย ผิดกับท่านุชิตคนเดินเดินที่เคยมาเรียนวิชาที่นี้ ทีนี้พอภูมิใจแล้วและโลกที่พอได้มีวิชาความรู้ ประสาทให้กับเธอประสิทธิ์ให้กับเธอ เพื่อที่จะได้นำไปเป็น หลักในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปในวันข้างหน้า พระองค์พระราชานี้จะต้องมีธรรมะหรือเขาเรียกว่าตศพิธราชธรรม ธรรมะนำไปเพื่อให้โลกป้าไปเป็นเกณฑ์ในการบริหารประชาชน เพราะผู้มีอำนาจถ้าขาดธรรมะแล้วคนที่อยู่ภายใต้การปกครอง หรือผู้ที่อยู่ใต้อำนาจจะมีแต่ความเดือดร้อน เพราะมีแต่อำนาจไม่เอาสิ่งที่ถูกต้องเข้าไปเป็นหลักในการปฏิบัติ ที่นี้กว่าใจมันมีวิชาความรู้แล้วก็น่าภูมิใจที่เธอมีพระชายา ต่อไปในวันข้างหน้าเธอปีเทกสมรสแล้วก็ได้เป็นองค์พระราชาเป็นราชินีกัน ซึ่งบุษบานี่ก็มีวิชาความรู้ไม่น้อยไปกว่ากว่าใจ ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ตำราพิชัยสงคราม บุษบาสานุชิตของพ่อก็เรียนรู้ได้หมด ทีนี้กว่าใจก็ได้มีที่ยึดเหนี่ยวพระทัย ก็คือลูก ลูกนี่ก็ดีเหมือนกันลูกเราได้เปรียบเทียบ พระราชารักลูกฉันใดจะต้องรัก ประชาชนฉันนั้นครับ ผมกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับ ที่ท่านอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผมเป็นอย่างดีเลยทีเดียว สามารถที่จะนำมาวิชาความรู้เหล่านี้ กลับไปบริการประชาชน ให้ประชาชนอยู่ดีมีความสุขต่อไปในวันข้างหน้าอืม ทีนี้บุษบาลูก มีโรคไม่ไม่เลือดลมมันดีแล้วลูก ดีขึ้นเยอะเลยค่ะท่านอาจารย์ และแรกแต่เช้ากินยาไรอยู่ ยาลมพี่หนูนุ้ยครับ อ๋อเนี่ยหนูนุ้ยทำยาลมแล้ว เอามาแต่ไหนหนูนุ้ยปลิดเองครับฮะ ทำปลื้อก็ปลิดเองครับ ยาไรเจ้าวำตั้มยากยาลมแล้วนู่นนุยตั้มขึ้นหายหาย ปักเจียนพี่เด้ แล้วเธอตั้มปลือปักเจียนพี่ป้ามาบดก็ให้เนียน แต่ตั้มยาลม ตากแดดเขาให้แห้งแล้วป้าไปบด แต่เคล็ดลับมีอยู่ว่าการตากแดดต้องตากเวลากลางวัน แม่นเลย แต่แล้วป้าไปบดให้นานบดให้นัดบดให้เนียน อ่อนว่างี้ได้สัก จักขวดจักแก้วก็ต้องกว่าผ้า กว่าผ้า กว่าผ้าโอ้ไม่ใจบดนั้น บดให้เนียนเช็คเช็คนี่ ถ้าบดให้เนียนเช็คเช็คก็บดให้รถไฟชนแหลง โอ้ตั้มปนันกับ แล้วกินเพื่อกินไหนยาผม แต่ถ้าให้ได้พ้นเร็วก็ต้องกินโกกับยาหอมาเจดีวัก คนเป็นลมนี่ต้องใช้ยาหอมาเจดีย์รักร่องโจรแล้วกองผมรักร่องโจร รับรองง่ายเร็ว แต่ถ้าว่าเคยเป็นลม นัดนัดเดียวให้เร็ววันเลยกัน ใช้ยาหอมาเจดีย์รักร่ำโจรกองผมรักโจรพ่อ ให้เร็ววันเลย คนแก่เป็นลมนัดนัดกองผมไม่ต้องใช้ลงกระไดวะนะ ยาพี่ได้แก่ปล่อยเปือนไปครึ่งเมือง ยาปล่อยนะ มันแรงไงเจ้าเวลานี่มันจะมันแรงเอาจริง ไอ้นู่นนุ่ยอันพอได้แรงแล้วแรงจริงพอจันอยู่ว่าไงนิดหนึ่งแรงเอาจริง แรงไงเจ้าเวลา เดี๋ยวอาจารย์โกรธเรา กี่โกรธที่ตายเราเด้ จากที่ที่แล้วรถกุมัดโยนคุดจัง ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่หนูนุ้ยกับผมยอมรับครับ ว่าท่านอาจารย์นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ให้เบอร์เนี้ยต่อเจ้านี่แน่นอนแล้ว วันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดแน่นอนออก เก้าเจ็ดเจ็ดอาจารย์วะ เก้าเจ็ดเจ็ดดู แม่นขนาดนั้นออกโบสถ์แต่ง อาจารย์ใจเอง ออกโบสถ์แต่งโหระกังโตด จ้าลาการประเรียนลอย แต่ทำไมออกไอ้นั้นเจียงไหวออกตุดงรักฝัก แล้วแม่นจริงไอ้ของอาจารย์เรา ขนาดเจิมรถเจิมหัวนี่เด็ดขาดเลยของแก เจิมหัวเออเจิมหัวจนนี่โอ้ สุดยอด กว่าเบี้ยได้จนตั้งตายนะ เจิมรถเจิมรถก็ดี ล้านบ่าวกูดเจอรถได้สามวันป่าไม้อาจารย์เจิมจนเจ็ดรุ่น ซอยหยิบแปลงปิดโต๊ะก็แปลงเจิมหัว เหยียดผมเม่นโขไม่ได้ด้วยแค่แกล้งครับ โตก็ปองเชื่อมัวเออ คิดว่าจนปักเดียว ก็จนโอ้ เพื่อนกูป้าไปเจิม ก้อยไอ้หมอ ไอ้หมอเพื่อนมึงเออป้าเคยจนมาเจิม เรียกว่าเล่นเวียนแต่พอนี่ใจจน ซอยหยิบแปลงปิ้นกันได้แปลงเจิมรถแต่ตั้งไป กูป้าปืนมาแกเจอมายิงแล้วต้นแต่ดินปืน นอกโยปลายเปล่าหยัดผมพอยิงโป้ง ซ่อนไปใต้ดินหลกปืนนั้นเออซอยโต๊ะมาแปลงปองเจิมเลยเด้พ่อแล้วตา ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงกับท่านอาจารย์ผมยอมรับ ทีนี้พอผมได้มาพึ่งท่านอาจารย์นี่เปรียบเสมือนกับว่า พวกสัตว์เล็กที่มาพึ่งสัตว์ใหญ่ เราถ้าไม่มีท่านอาจารย์เราตายนู่นนี่ จริงนะจริงครับ เพราะเราเปรียบเสมือนเอฟแต่คอยดูเลย ทำไมมาเอฟตาย ทีนี้เรานี่ไอ้นู่นนุยนี่เท่ากับเอฟตึงอาจารย์นั้นพ่อตั้งกันนั้น ย่อจนจุนนะเจ๋งไง แต่มันมาแปลกๆตั้งปีไอ้พวกนี้ นายนู่นนุยอันเรียนวิชาไปแต่นี้ได้พ้นไรมั้งเลยไหม ก็ลุยกับวิชาความรู้แต่ผมเรียนได้จากท่านอาจารย์ ขั้นแรกท่านอาจารย์ว่าช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์และจะมีความสุข แต่เธอช่วยเหลือเคยมั่งแล้วช่วยเหลือแล้ววันก่อน แค่น้อยแค่เมืองก่อน ลาดตามาวันนั้น ไปช่วยคนโตกด่าเลยผม ไปช่วยใครพี่หนูหนุ่ยไม่ช่วยใครเหรอแล้วทำไมช่วยเหลือผู้อื่นโดนด่าด้วยโตกด่าครับ ไอ้ตัวอันก้าดวนมดแต่เจงโยตาด้นปลาตีน โอ้โยตาด้นปลาตอก ก้าดวนนี่ดวนไม่เลยยังแต่มือทีนี้ตอนกูไปจะเดินย้อนมันเอิงไปเลยด้นตาปลาออก กว่าน้องก้าดวนนี้ต้องใจว่ามันนี่ไปตาด้นออก กูช่วยอมป้าวายตาด้นนู้พ่อกูตั้งคิดก็อย่าทำเต้าแล้วจนวะ ซอยยันดาอันนะมันพึ่งข้ามไปเดียวนี่งอก แต่ตีก็ให้ช่วยไม่ช่วยให้นุ่นนุยกันนี่ ฮันวันก่อนไปอาดใหญ่ ค่อยติดตึก แต่นี่เจ้าอันป้าหมดแล้วโยจันซ้ำนะป้าเด็กมาอมช่วยรับโลกชาติให้กันเปียวเร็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 วช่วยรับไว้กันวะไอ้นู่นนุยตำตายรับแล้ว พ่อหล่อมือไปตึงซอยนุยกันแกได้อุบลบเลย กูเพิ่งนึกขึ้นได้เลยว่าแม่จังเลยเกียดเกียดว่าอย่ารับกล้องคนแปลกหน้า ตายพ้นเด็กเข็มเพชร แล้วร้อยตายบ้านมึงอยู่ไหนก่อนแต่เด็กอ๋อบ้านกูแต่เด็กโยน้องปลาดุก ที่ทำไมก็เรียกแบบนั้นแต่ก็ได้เรียกน้องปลาดุกเพราะปลาดุกหมาก เป็นอย่างนั้นหรือพี่หนุ่ยกลับจะไม่ก้อนดำใจได้ถ้าหมากที่ไหนก็ก็ตั้งเฉอเป็นหมู่บ้าน นั่นนะเออ ถ้าสมมติว่า นาคอนแบบนี้นาคอนใช่ที่เขาได้เรียกนาคอนเขาเล่นฟุตบอล ใช่นาโลกเตมุม เขาอยากนาคอน จึงเตเตปากีสถานนู้นเขาเล่นฟุตบอลตึงจิ้งโตมา เขาอยากนาคอนราชที่มา ไอ้บ้านสู้น้องปลาดุกปลาดุกจังเสียบ้านกูคิดว่า จังเสียปลาดุกในน้ำทำใจตรงไหนพอเป็นน้ำปลาดุกเป็น ขนาดปลาหัวไปกินน้ำพอโลปากลงไปตึง ปลาดุกควันเดียวแล้ว ตายตาย จังเกินคิดว่า กูขอนย่างตอนร่องโอบลมลงในน้ำพอลงไปตึงปลาดุกควันเป็นขี้เหลือยเลย หมากนะหมากเหมือนบ้านเราเนี่ยบ้านจูก็อยากไปเลยตองแมงดา แมงดาหมากแมงดาหมากสองยังได้เหรียญไม่ แมงดาแมงดาอ๋อแมงปีกันเออ หมากจังเตี้ยคิดว่าจนเรากว่ากว่างัก บินกว่าหลมค่อยๆวันรามน้อยกันเลย ใจเย็นค่อยได้ค่อยวันรามน้อยบิน กว่าเบิด ค่อยๆวันรามน้อยเออพอกว่าเบิดค่อยนึกว่าขำมองค่อยออก พ่อแมงดาพล มาเออเหลาค่อยหย่อนเลย มาเกินมาเกินจนตอนย่างฮักกันขึ้นเลย ใช่กว่ากว่าเบื่อหลักใช่ตั้งโซ่ไม่ได้แมงดาจนหมด มาแรงเลยมึงไอ้เจงแมงดามึงแล้วมึงลดปลาดุกให้มั้งถ้ากูลดแมงดาให้กัน ก็มึงก็เวลาค่าเลือกเกินเหมือนกันบอกได้มา วันนี้ผมจะลาท่านอาจารย์ครับอ๋อ นี่มาลาท่านอาจารย์ไปไหนเหล่าอ่ะลูก จะเดินทางกลับไปสู่นครไซบุรีกับท่านอาจารย์ ไปนครไซบุรีค่ะ เพราะเสด็จพ่อและเสด็จแม่ให้คำประกาศ ว่าคว้าชายเทพกรอยู่ที่ไหนขอให้เสด็จกลับสู่มหานครไซบุรีโดยด่วน และการเดินทางในครั้งนี้ผมก็จะพาลูก ดวงเดือนและก็บุษบาไปด้วย ไปไม่ได้หรอก ใครหรือครับ โน่ดวงเดือนไปไม่ได้อย่างแน่นอน ทำไมดิครับท่านอาจารย์ สาเหตุที่ไปไม่ได้เพราะเนื่องมาจากว่าโน่ดวงเดือนนี่อายุอย่างน้อย ให้เธอคิดจะว่าอายุน้อยๆบัดนี้นี่ลูกครับ เด็กอย่างอ่อนบัดนี้เดินไปในป่าดงพงเขา ยุงรายมันหมาก ทีนี้ยุงกบนี่มันเป็นโรคไอ้ไรเต่งก็อยาก มาเลเซียครับ ป้าสิงคโปร์มากันเลยนะนี่ เขาว่ามาลาเรียอะไร คำโบราณตันว่ายุงรายว่าเสือโต๊ะทองครับ เถงแรงไรแล้วติดเบลอมากันโย คำว่ายุงร้ายหวาเสืออย่าเอามาเล่นกับครัวจริง ใช่อะ ยุงพี่ไรร้ายหวาเสือ ปันนี้ว่ากูกูกูตามมึงที่ สมมติว่ามึงนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนในงาน งานงานนึงงานแต่งงานหรืองานบวชอะไรก็ไม่ว่า แต่นี่มึงนั่งกินเหล้าอยู่ในงาน เพื่อนเจอเหล้าเต็มโต๊ะหมด ยับเมาเตียนกลับบ้าน พอไปตึงเปิดตู้เสือนอนอยู่มุงนึงยุงนอนอยู่มุงนึง ตายุงร้ายหวาเสือนายเจงนอนมุงน้อย ไม่ต้อง เขินมันค่อยบังคับแรง แล้วมึงอะกูตามเลยที่สมมติว่าหนังกินเหล้าอยู่กับเพื่อนในงานบวช เพื่อนเจอเหล้าเต็มโตกับนั่นเจออบตเจอจ้อจอเจอเต็มโตหมดกินกับกี้การทีนี้ยับเมาทีนี้กลับไปบ้านไปตึงเปิดตู้เสือนอนอยู่มุงนึงยุงนอนอยู่มุงนึงอยากจะว่านายนู่นนุยนอนมุงน้อย คุยรับไปนอนในเชือกก็อยู่ใจกูไปเดี๋ยวเขากินเหล้าหลาไม่ดีวะ ให้มึงคิดจะว่ากูตาก็เจอแล้ววันนั้นไม่จะได้รับไปพบเชื้อ กูเมายุงก็ตายอยู่ตายโตแล้ว ฉันนึกแล้วแล้วมันต้องแบบนั้น ในในผมก็ต้องทำแบบนั้นนะ เป็นต้น เป็นต้น ในเมื่อเธอพร้อมก็ไปลูกแต่โลกต้องวายหนี แล้วท่านอาจารย์ดูแลได้ยังไงหรือคะ ภารกิจของท่านอาจารย์ก็เยอะไม่ปลื้อหรอกพอมีท่านุทิศมาก อันในเปลื้อเปลื้อท่านอาจารย์แกเจ๊ก วันนี้คืนนี้อาจารย์แกเจ๊กง่ายขึ้นได้ นี่เออ วันท่านอาจารย์ออกข้องท้ายเร็วก็แกเจ๊กได้ ข้องเล็กก็แกเจ๊กกันง่ายได้ แต่ข้องเราพบท่านอาจารย์เนี่ยแก่แล้วแต่ ใช่ถ้าพบเด็กเบาๆไม่ปากห้ามันจริงเล่น เจ๊กบังเดียวเท้าแข็ง กำได้จันควายเลยดู ถ้าตายแล้วท่านอาจารย์ เจ๊กเป็นได้ไหม ไอ้อันมึงอย่าไปตามนะใช่ ให้มึงนึกจะว่าท่านอาจารย์ที่บวชไม่ทึกก็ไม่รู้ปลอดโรกันเนอะเปลือ ไปตลก ในเมื่อท่านอาจารย์มีข้อเสนอแนะเช่นนี้ เราก็ไม่ควรนะบุษบา เราไม่ควรที่จะพาลูกเดินทางกลับไป ค่ะท่านอาจารย์บอกเช่นนั้นเราก็ไม่ควรที่จะ คัดค้าน หรือว่าขืนคำสั่งของท่าน ท่านอาจารย์ครับ หนึ่งเดือนแล้วผมจะกลับมารับลูกที่นี่ ก็ให้เธอเดินทางโดยความโชคดี แพ้แก่พระชนะแก่มาร ไม่วางตนอยู่ในความประมาทและจะปลอดภัยครับ นมัสการลาท่านอาจารย์ พ่อไปลูกนะ อยู่กับท่านตา หนูกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ค่ะ แม่ไปลูกนะเธออยู่กับตาอย่ากวนตานะลูกแม่ แต่งตัวงามนะนู่นนุยนะ <laughs> ขัดดีไทย นั่นคุยลูกก้อยไปไหว้พระไตรที่นั้น นึกแล้วว่าให้ใจไม่ออกอยู่ก้อย อืม แต่งตัวตะงามลูกไก่ไทยอยู่นู้น ถึงผมไม่ใช่เสื้อนี้ก็ไม่ใจง่ายลูกคู พอมีไปเลยอาจารย์เนอะแล้วก็ไปแล้วงั้นหน้างั้นหลังอยู่ไทย เฮียตังเด็กจักรอยนี่ เล่นไม่ไอ้มันเป็นใบอร่อยอยู่เด้ อาจารย์ยังแบ่งย่อยมั้งเออ ยังมั่งแหละกันแหลกก่อนนะกันนั้นพวกให้เด็กจักรอยเหมาตา แจกมาแล้วใบรอยห้าใบ ข้าให้เด็กสักรอยให้อาจารย์สักรอย ผมลาก่อนกับท่านอาจารย์ แล้วใบห้ารอยนัวคอยมาร่วนกันเว้อ ผมแหลกใบปันใบดิไม่แล้ว ไม่ตันพุทธเรื่องไอ้เตียงนี่ เออ ได้ได้มั้งอาจารย์นี่ผมมาเรียนจำไม่ใช่จำกับเพื่อนก็ คาถายังบ้างไหมผมเป็นผู้ติดตามพระองค์ คาถาไรเอาว่าคาถากันปืนอย่างว่าอาจารย์ คาถาป้องกันปืนกับว่าตามนะรอย ให้เปื่อเปื่อไปดิ ว่าตามนะพุทธังกันปืน จะมาอาจารย์โต๊ก เคยได้ยินในตอนอาจารย์บอกให้ทิ้งเร็ววันคนแต่จำไม่ได้ ความเอิญนะพุทธังกันปืนธัมมังกันปืนสังฆังปืนพุทธังกันปืนธัมมังกันปืนสังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูยืนถ้ามันยิงกูยืนลูกปืนไม่ถูลูกปืนไม่ถูถ้ามันยิงกูไม่ถ้ามันยิงกูโยถ้ามันยิงกูโยก็ไม่ถูแต่ลูกปืนก็ไม่ถูแต่ลูกปืน ในลงว่าที่ พุทธังธัมมังสังฆังไอ้พวกนี้กันปืนโอ้ยอยากขี้การเลย ก้องเคยก็เคยกันกัน ไอ้โบนี้เพื่อกับพระที่รัตนาตรอยนะครับ พุทธังกันปืนธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูยืนลูกปืนไม่ถู ถ้ามันยิงกูไม่โยกายไปถูแต่กูยืน อันผมตายอัน รวยไรกูกันนี่ เอาเอิญ พุทธังกันปืนธัมมังกันปืนสังฆังกันปืนถ้ามันยิงเตะอื่นเตะกูยืนก็ถูก เอาลูกอง ถ้ามันยิงกูไม่โยกายไปถูเตะกูยืนอันเวอร์จ้องตีตายเป็นนะ โอ้ พุทธเราได้พ้นมาอาจารย์เตอตองให้โตกแต่ได้พ้นกาตานี้ รับรองและ เออก็ตานี้แน่นอนทำใช้เตอป้าหลกจูนมากี่เส้นนัดแล้ว ถ้ายิงตรงเตอแล้วถูไม่เกินสิบนัด ให้เตอตองกาตานี้แต่ว่า ก็งอลบไปอาจารย์นั่นอย่าง เอาทำไรผมตรงนัดกับวัที่เบงแล้ว ก็ปอดที่เบงแล้วค่อยตึงอะติง ที่เบงติงตึง เราทำพี่ไรไปแล้วกันนะ โอ้นั่งไว้ใจเมื่อเธอไป หนุ่ยหน้าไกล จากวัด นั่งไว้ใจเมื่อเธอไปไกลจากวัด อย่ากองกัดมาเดินทาง หนุ่ยหน้ากลางฟองสี แดนไปยันตรายเธอหน้าอย่าได้มี ส่วนปอนี้จะอยู่วัดว่า เลี้ยงลูกอย่าง่ายเธอ ตามที่เธอมาบอกเขา ว่าเจ้าต้องจาก คงลำบากในคำที่ หน่วยนี้มีเสนอ กลัวจะเสียเวลา พอนำจากข้างหน้ามาบำเรอนำเสนอ แกน้องพี่ ที่ทำหน้าที่คอยรับฟัง ขอนำเสนอแก่น้องพี่ หรือที่คอยควัง